อันนี้มาฟัง case study กันเลย
ครับ
Case study ตัวอย่างดีๆที่ทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมนะจ๊ะ คุณตาเป็นคนขยันขันแข็ง และเลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัวเป็นอย่างดี ในชนบทอาหารประเภทเนื้อสัตว์ไม่มีวางขาย จะรับประทานกันทีก็ฆ่ากันสดๆเลย พ่อบ้านในชนบทจึงอยู่กับการปาณาติบาตเป็นประจำคุณตา แม้จะเข้าวัดทำบุญ ก็มีความคิดว่าการฆ่าสัตว์เป็นอาหารนั้นไม่บาป เนี่ยมนุษย์ จำนวนเยอะเลยคิดไปเองอย่างนี้เนี่ย สมัยหนุ่มๆคุณตาเคยบวชในพระพุทธศาสนา แต่ในบั้นปลายชีวิตก็ถือศีลแปดมาตลอด เคยสร้างศาลาการประเรียนสร้างกุฏิ สร้างประตูวัด และช่วยเหลืองานวัดอยู่หลายปี ก่อนจะกลับมาอยู่บ้าน คุณตาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่หลอดอาหาร เมื่ออายุได้88 ปี ก่อนจะสิ้นใจไม่กี่ชั่วโมงคุณตารำพึงว่า พ่อสู้เขาไม่ไหวแล้วล่ะลูก คุณพ่อลูกเดินผ่านไปเฉยๆนึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วคุณตาก็สิ้นใจคนเดียวเงียบๆคุณยายของลูกเป็นคนสุรินทร์รุ่นเก่า เคยดื่มเหล้าและมีวิชาไสยศาสตร์หนังเหนียว
โอ้
เพราะสมัยนั้นโจรผู้ร้ายชุกชุม ต้องมีวิชาป้องกันตัวในยามคับขัน คุณยายดื่มเหล้ามากตั้งแต่วันที่ สูญเสียลูกชายคนสุดท้อง ชื่อชานนท์ ขณะนั้นท่านอายุประมาณ40 กว่าปี ทุกคืน คุณยายจะจุดตะเกียงที่ระเบียงบ้าน คอยการกลับมาของลูกชาย
โอ้
ที่ตายไป
ครับ
พร้อมทั้งดื่มเหล้าไปด้วย
โอ้
ทำอยู่อย่างนี้เป็นเดือนเป็นปี เมื่อทำใจได้แล้วว่าลูกชาย ไม่มีวันกลับมา คุณยายจึงเลิกดื่มเหล้า นานๆจึงจะดื่มเหล้าผสมยาดองสักที
ครับ
คุณยายเสียชีวิตเมื่อปี36อายุได้75ปี ด้วยโรคมะเร็งลำไส้ ชานนท์ เป็นลูกชายคนสุดท้องของคุณยาย เป็นลูกคนที่10เป็นเด็กหน้าตาผิวพรรณผ่องใส ไม่มีโงเ่เฮงว่าจะอายุสั้นเลย เป็นขวัญใจของทุกๆคนในบ้าน เขาไม่ชอบเล่นกับเด็กหน้าตามอมแมม ถ้าเห็นใครสกปรกเลอะเทอะ กำลังเดินตรงมาที่บ้าน เขาจะวิ่งขึ้นไปซ่อนบนบ้าน
โอ้
แล้วก็บอกว่า แม่ ถ้าคนนั้นมาบอกว่าหนูไม่อยู่นะ
อ๋อ
ลักษณะที่แตกต่างจากคนทั่วไปคือ นิ้วมือจะสั้นกุด2 นิ้ว
อ๋อ
คือนิ้วกลางกับนิ้วนางจะไม่มีเล็บ
ครับ
เขามักจะเอามือซุกชายเสื้อเอาไว้ เพื่อไม่ให้ใครมองเห็น หรือไม่ก็กำมือหลบนิ้ว นั่นคือปมด้อยอย่างเดียวที่มีอยู่ เมื่ออายุได้7 ขวบ ลูกสาวคนที่สองของคุณยายมารับให้ไปเรียนหนังสือ ชานนท์ได้ไปเรียนอยู่ไม่ถึงปี ก็เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันด้วยโรคท้องร่วงอย่างรุนแรง
อ๋อ
ทุกๆคนโดยเฉพาะคุณยายรู้สึกเสียใจมาก บุคคลหนึ่งที่ลูกคิดว่าอาจจะเกี่ยวพันกับชานนท์ก็คือ น้องชายคนเล็กของลูก ชื่อต้อยติง ก่อนที่คุณแม่ของลูกจะตั้งท้องต้อยติง ได้ฝันว่า เห็นน้องชายแม่คือชานนท์ ที่ตายไปน่ะ ยืนอยู่
อืม
และแม่ก็เรียกมากอด และชวนมาอยู่ที่บ้านด้วย คุณแม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้คุณยายฟัง คุณยายดีใจมาก เพราะคิดว่าชานนท์จะมาเกิดเป็นต้อยติง
อ๋อ
วันที่ต้อยติงเกิด คุณยายผิดหวังมาก เพราะหลานคนนี้ไม่มีเค้าหน้าของชานนท์ที่ตายไปแล้วเลย
ครับ
เมื่อแรกเกิด ต้อยติ่งตัวอ่อนนิ่ม คุณหมอบอกว่าต้อยติ่งเป็นเด็กปัญญาอ่อน
อ๋อ
เพราะมีลิ้นโตคับปาก
ครับ
ตาห่าง หางตาชี้ขึ้น ตาเล็กจมูกเล็กพูดไม่ชัด ก่อนต้อยติ่งจะเกิด2 ปี ที่บ้านเคยเปิดร้านขายเหล้า
โอ้
พอย้ายบ้านแล้วจึงเลิกขาย มีคนสันนิษฐานว่าเป็นขี้เมาเก่ามาเกิด
ครับ
คุณพ่อของลูกก็รู้สึกอายมากที่มีลูกคนนี้ เพราะทางบ้านของคุณพ่อไม่มีใครดื่มเหล้าเลย
อืม
ปัจจุบันต้อยติ่งสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนคนปกติ เช่นขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งญาติๆไปทำธุระ ซ่อมจักรยานใช้เอง
อ๋อ
และช่วยงานคุณพ่อได้หลายอย่าง แต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ในบางเรื่อง
ครับ
น่าสนใจเหมือนกันนะ
น่าสนใจ
คุณตาลูกตายแล้วไปอยู่ไหนคะ ทำกรรมอะไรจึงเป็นมะเร็งหลอดอาหาร ท่านฆ่าสัตว์มามาก แต่บุญอะไรทำให้ท่านมีอายุถึง88 ปี ที่คุณตาพูดว่า พ่อสู้เขาไม่ไหวแล้วลูก คุณตาเห็นอะไรก่อนที่จะสิ้นลม คุณยายของลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนคะ ทำกรรมอะไรมาจึงเป็นมะเร็งลำไส้ ชานนท์ ลูกชายคนสุดท้องของคุณยาย ทำกรรมอะไรมาจึงอายุสั้น และมีนิ้วมือกุดไป2 นิ้ว ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนคะ กรรมอะไรทำให้ต้อยติ่งเป็นคนปัญญาอ่อน และมาเกิดเป็นลูกคุณแม่ เกี่ยวข้องกับการขายสุราหรือเปล่าคะ
ครับ
มีความเกี่ยวพันกับชานนท์หรือไม่ ทำไมลูกถึงรักต้อยติ่งมาก เคยทำบุญอะไรด้วยกันมาคะ ลูกต้องทำอย่างไรต้อยติ่งจึงจะหมดกรรมปัญญาอ่อน และได้เกิดเป็นผู้ชายได้บวชในพระพุทธศาสนา
ครับ
น่าสนใจเนอะ
น่าสนนะครับ
เอามาฟังกันเลย หลับตาเป็นตุเป็นตะฝันเป็นเรื่องเป็นราวมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
คุณตาเป็นมะเร็งที่หลอดอาหาร เพราะกรรมทั้งอดีตและปัจจุบัน เชือดคอสัตว์ทำอาหารเป็นประจำ
โอ้
มะเร็งหลอดอาหาร
ครับ
ก่อนตาย ทรมานมาก เลยพูดว่า พ่อสู้เขาไม่ไหวแล้ว ไม่ได้เห็นอะไรเป็นพิเศษ พอตายไปก็วนเวียนอยู่7 วัน เจ้าหน้าที่ก็พาตัวไปยมโลกเพื่อพิจารณาบุญบาป และถูกพญายมราชพิพากษา ตามกรรมที่ทำไว้ ซึ่งบุญก็ทำมาก บาปก็ฆ่าสัตว์ไว้ คุณตาถามพญายมว่า ฆ่าสัตว์ทำอาหาร ทำไมถึงบาป
อ๋อ
พญายมราชก็บอกว่า ก็เป็นการเบียดเบียนชีวิตสัตว์นี่ ทำร้ายสัตว์ให้ตาย
ครับ
สัตว์นี้แต่เดิมก็เป็นมนุษย์นั่นแหละ
อ๋อ
สัตว์ตายไปก็เป็นบาป
ครับ
จึงถูกตัดสินให้ไปเป็นหัวหน้าชุดเจ้าหน้าที่ในยมโลก คือเป็นกุมภัณฑ์6 เดือน และพัก6 เดือนสวรรค์ เพราะบุญตัวกระทำกรรมตัวกระสา
ครับ
บุญที่คุณตาทำไว้ในพระพุทธศาสนาแบบต่างๆเช่น บวชพระสร้างโบสถ์วิหาร ศาลาการประเรียนเป็นต้น จึงทำให้อายุยืนถึง88 ปีจ้า
อ๋อ
คุณยายเป็นมะเร็งลำไส้เพราะกรรมในอดีต คุณยายเคยเกิดเป็นผู้ชายชาวบ้านนี่แหละ ชอบล่าสัตว์เป็นอาหาร ได้ใช้ลูกศรยิงที่ท้องสัตว์ให้ตาย
อ๋อ
หรือเอาฉมวกไว้แทงปลา จนตายเอามาทำอาหารจ้ะจึงเป็นมะเร็งลำไส้ โดยวิบากกรรมนี้
ครับ
ตายแล้วด้วยความทุกข์ทรมาน เมื่อถอดกายก็วนเวียนอยู่7 วัน แล้วเจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปยมโลกเพื่อพิจารณาบุญบาป บุญก็คือบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา เช่นใส่บาตร ช่วยคุณตาสร้างบุญเป็นต้น
ครับ
บาปก็คือดื่มสุราและฆ่าสัตว์เป็นอาหาร เมื่อพญายมถามถึงบุญก็นึกได้ จึงถูกส่งกลับมาเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
โดยไปเป็นสัมภเวสีอยู่พักหนึ่ง ตอนนี้เกิดเป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณ7 ขวบได้จ้า
โอ้
ชานนท์เมื่อตายตอนเด็ก ก็วนเวียนอยู่กับครอบครัวพักหนึ่ง ก็มาเกิดเป็นน้องต้อยติ่งปัญญาอ่อนจริงๆนั่นแหละ
โอ้
เพราะกรรม ในอดีต ส่งผลกันคนละวาระ
ครับ
เดี๋ยวคนละวาระอย่างไรเดี๋ยวฟังให้ดี
ครับ
ตอนเกิดเป็นชานนท์ นิ้วกุด2 นิ้วและอายุสั้นเพราะ เคยเกิดเป็นนักเลง ได้ท้าประลองฟันดาบกัน
ครับ
และเอาชนะคู่ต่อสู้ได้
ครับ
ซึ่งตัวสามารถที่จะฆ่าคู่ต่อสู้ได้
ครับ
แต่ไม่ยอมฆ่า ขอแค่ตัดนิ้ว2 นิ้วเอาไว้ดูเพื่อความภาคภูมิใจของตน
อ๋อ
คือดวลกันนะ
ครับ
และตัวสามารถ ฆ่าเขาได้แต่ไม่ฆ่า
ครับ
บอกขอ2 นิ้วแทนชีวิต
โอ้
เอาเก็บเอาไว้เป็น ความภาคภูมิใจของตัวชนะแค่นั้นเองแหละ
โอ้
ชาตินี้มาก็เลย นิ้ว กุดไป2 นิ้ว
ครับ
อันเดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกหน่อย
ครับ
ชานนท์ตายด้วยท้องร่วงก็เพราะ ชาตินั้นอีกเหมือนกันนะ
อ๋อ
ที่เป็นนักเลง
ครับ
เห็นว่ามันหลายกรรมเนี่ย
ครับ
ได้เอาสลอด รู้จักไหมสลอด
รู้จักครับ
ใส่อาหารให้คนในบ้านกินกัน
อ๋อ
แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งกินเข้าไปด้วยแล้วตาย
โอ้
กรรมจึงตามส่งผลให้ท้องร่วงตายในชาตินี้เลย
โอ
ตอ้นเด็กนี่ไง
ครับ อืม
ตอนเกิดเป็นต้อยติ่งปัญญาอ่อน
ครับ
ก็เพราะกรรมในชาติที่เกิดเป็นนักเลงอีกนั่นแหละ
อ๋อ
ได้ต้มเหล้า ทั้งขายทั้งดื่มเองและชวนคนอื่นมาดื่มด้วย
โอ้
เศษกรรมสุรามาส่งผลในชาตินี้
อืม
เศษนะ
ครับ
ส่วนนะไปมาแล้ว
โอ้
เห็นไหม
ครับ
ต่างกรรมต่างวาระกัน
โอ้
ทำกรรมหลายแบบในชาติเดียวกัน
ครับ
บางกรรมก็ส่งชาติหนึ่ง
ครับ
อีกกรรมหนึ่งก็ส่งอีกชาติหนึ่ง
ครับ
ตามทันไหมเนี่ย
ทานครับ
แม่มีกรรมขายสุรา ก็เลยดึงดูดให้มีลูกปัญญาอ่อนมาเกิด
โอ้
กับมีบุญเคยสร้างบุญร่วมกันมา
ครับ
กับชานนท์ จึงมาเกิดเป็นแม่เป็นลูกกันนะจ๊ะ
อ๋อ
ต้องให้ต้อยติ่งทำบุญทุกบุญไปเรื่อยๆแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ตนเองเคยทำร้ายเขาเอาไว้ ในชาติที่ตนเองเกิดเป็นนักเลงนั่นแหละจ้ะ
ครับ
ให้เขาทำไปเรื่อยๆแม้ว่าบางครั้งเขาก็รู้เรื่องบางครั้งก็ไม่รู้เรื่องกันตาม ส่วนตัวลูกเองนะเป็นคนขี้สงสารจิตใจอ่อนโยน และเคยช่วยแม่ ดูแลต้อยติ่งมาตั้งแต่ยังเล็กๆก็เลยผูกพันกันในตอนนั้นแหละจ้ะ
ครับ อ๋อ
ไม่ได้มีอะไรมีกรรมมีเวรอะไรมาร่วมกันหรอก
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย